ช่วยไปช่วยช่วย
อืม
ทันไหมเนี่ยนี่ทันไหมเนี่ย
จะเอาอะไรไปรอดวะเนี่ย
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
วิ่งยาวเลยเธอ
ไม่ทันแล้วกูไม่ทันแล้วกูไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย ก็โทษ
ทำไมเธอเดินช้าจังอะเธอโดนสโลว์เธอตบมันกลับเธอตบ
ไม่ ก็จะจิบปัจจทิพย์อากาศจิบ จ้า
ว่า
มาเล่น AOG กัน
ตอนไหน
ตอนนี้แหละมาเลย เร็วรีบเข้า
โอเค เนี่ยรอแป๊บ เราต้อง
จุกจุก <laughs> จะเอาพี่เหรอคิดผิดแล้ว รีเลือดก่อนรีเลือด <laughs> ดีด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 ช่วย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  เอ้ย
แตกหนึ่ง
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
เอ้ย
เอ้ย
เอ้ยแตกสอง ตบมัน
เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวไปช่วยเราไปช่วย
เออเรากำลังไปช่วย
ช่วยด้วย
เธอยิงมัน
มองไม่เห็นมองไม่เห็นปักวดปักวดอันติไม่มี
อันติ ยังไง
อันติไม่มี มาไม่ทันอีกแล้ว
ถูก
อะไรวะ เมื่อกี้ว่าอะไรวะ พี่มากับความแค้น เอ้า ทำไมไม่กลับบ้านวะ เอ๊ะ อ้าวโมอ้า
เธอโดนสยบหัวอะ
ทำไมไม่กลับบ้านวะ ทำไมไม่กลับบ้านวะ อย่าเพิ่งแตกกันนะ นะพึ่ง มาดิมาดิ เธอไปอยู่ไหน
เอ
เธอไปอ
อยู่ไหน อันตีลาดอ้าว ไหนไหน เพื่อนเพื่อนเพื่อน ทีบ เกิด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  ทำอะไรกูไว้บอกเลย มาล้างแค้น ช่วยไปช่วยช่วย
อืม
ทันไหมเนี่ยนี่ทันไหมเนี่ย
เราจะรอดไหมเนี่ย
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วกูไม่ทันแล้วกูไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย
วิ่งยาวเลยเธอ
ก็โทษ
ทำไมเธอเดินช้าจังอะเธอโดนสโลว์เธอตบมันกลับเธอตบ
ไม่ ก็จะกิ ปัจจทิพย์อากาศทิพย์ อะไรวะ
เรากำลังจะแพ้เธอ
เราไม่แพ้เราไม่แพ้พวกเราทำได้พวกเราทำได้พวกเราทำได้
โอเค
<laughs> เธอโอเคแบบ โอเค ทำได้ เราไปช่วยนะอันติช่วยอันติช่วย โดนไหมโดนไหมโด
ตาย
นท
หมดแล้วเธีอโดนอากาศ
เต็มเต็มเลย อย่าอย่า ยี่จี้ โดนเพื่อนโดนเดนตีเดนตีช่วยเดนตีช่วย
เออโดนเธอถอยแม่งเป็นล้าน
อย่า อย่า เอาดิ มาดิมาดิเร็วนี่แหละตัวนี้ต้องโดนมาดิ คือพี่โหดแล้วพี่เก่งแล้วพี่เกิด
ครับจ้า
อันตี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 นี่โดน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 
โดนอากาศธาตุอะเธอ
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ มาบวกได้บวกได้เอาเก็บหมด ยอดยอ
เออ เออ โคตรโหดอะ
พวกเรามันเก่งจริงๆเลย พวกเรามันเก่งจริง
ใช่ไหม
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ